ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะไปช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครนายก อบจ.พรรคเพื่อไทยก็ปราศัยหลายประเด็นด้วยกันนะคะหนึ่งในนั้นเป็นเรื่องของเศรษฐกิจรวมถึงการฟื้นฟูโอท็อปด้วยนะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศที่มีประชาชนนับหมื่นคนค่ะมารอต้อนรับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีรวมถึงมีสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดศรีสะเกษทั้งเจ็ดเขตด้วยนะคะมาให้การต้อนรับโดยวันนี้นายทักษิณมาช่วยนายวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะผู้สมัครเลือกตั้งนายก อบจ.ศรีสะเกษและลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทยมาช่วยกันหาเสียงในครั้งนี้ค่ะ โดยบนเวทีนะคะนายทักษิณได้พูดถึงเรื่องการเลือกตั้งนายก อบจ.ในรอบนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่พรรคเพื่อไทยส่งผู้สมัครลงชิงชัยแล้วก็หมายมั่นปั้นมืออย่างมากที่จะได้นายก อบจ.เป็นคนพรรคเพื่อไทยค่ะโดยได้พูดอีกว่าเตรียมจะฟื้นฟูสินค้าโอท็อปกลับมาและพัฒนาสินค้าให้ดีขึ้นตอนหนึ่งนะคะยังพูดเรื่องปัญหาเศรษฐกิจตั้งข้อสังเกตการทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
อีกอย่างหนึ่ง พี่น้องรู้ไหม ธนาคารพาณิชย์ของประเทศไทย กำไรดีทุกธนาคาร หนี้เสียน้อยมาก ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยน่าจะภูมิใจตัวนี้แต่ควรจะเสียใจที่เศรษฐกิจแย่มาก เพราะอะไรไหม เพราะธนาคารแห่งประเทศไทยชอบดูดเงินออกจากระบบ ทำให้ไม่มีเงินมาเลี้ยงเศรษฐกิจ ธนาคารพาณิชย์ก็ง่ายดีถึงเวลาก็ไปซื้อบอนด์รัฐบาล ซื้อของแบงก์ชาติผลท้ายไม่มีเงินปล่อยกู้วันนี้รถก็ขายไม่ออกบ้านก็ขายไม่ออก อันนี้มันผิดหมด
อบจ.ศรีสะเกษเนี่ยก็คือขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นเลยนะคะเราไปดูทางปปช.กันหน่อยนะคะที่เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะที่น่าสนใจนะคะมีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะที่พ้นจากตำแหน่งเจ็ดสิงหาคมหกเจ็ดนะคะมีทรัพย์สินกว่าหกสิบสามล้านบาทรวมๆแล้วถ้าเทียบกันนะคะกับการเปิดบัญชีทรัพย์สินครั้งก่อนพฤศจิกายนหกหกตอนนั้นก็มีทรัพย์สินกว่าหกสิบห้าล้านบาทหมายความว่าทรัพย์สินที่เปิดบัญชีครั้งนี้ที่ดูกันเนี่ยลดลงไปประมาณสองล้านบาทค่ะ